สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับ Lung Ping ทีวีอีกแล้ว มาพบกับ World Plus ซีซั่นใหม่ซีซั่นที่ สี่สิบสาม สำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนี่แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม แต่ใครเติมแล้วก็สองร้อยเก้าสิบเก้า เราก็จะมาทำการ จัดไปสำหรับ World Pass ซีซั่นนี้ นี่มาแล้ว โอ้โห skin เซนิกรา สวยงามมาก เก็บเวลไปที่ เวลหนึ่ง ก็จะได้ไล่ตามเวลไปนะทุกคน มาเวลที่สิบก็จะได้เป็นนาตายา เวลสามสิบนี่โอ้โหมี skin ให้เลือก จากสี่ตัวนะทุกคนเลือกได้เลย ตามนี้ แล้วก็มีให้ฮีโร่ให้เลือกสี่ตัวด้วย มีเซนิกรานาตายา โมทอสอาดูอิน แล้วก็เวลที่ห้าสิบ มีให้เลือกอีกหนึ่ง skin อีก อ่า มี ซาต้า แล้วก็ฟลอเรนติโน แล้วก็ เอรันรอ นี่เวลที่หกสิบมีจะ เป็น skin ใหม่ของโมทอสนะโอ้โห skin น้ำแข็ง สวยงามอลังการมากทุกคน จะได้เป็นรูปโปรไฟล์ อิโมจิ ไปถึงเวฟที่เก้าสิบอีกอ๋อรูปโปรไฟล์ มาเราจะมาทำการเปิดกันเลยทุกคน เปิดคัมภีร์ใหม่ จัดไปทุกคน ยินดีด้วยเปิดคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์แล้วเวลหนึ่ง มา รับแล้ว skin เซนิก้า มาแล้วทุกคน ดูดิ หืมเริ่มที่เวลหนึ่งมาก่อน ค่อยๆเก็บเวลไปนะทุกคนนะ แล้วก็มา skin ของนาคอสมีส่วนลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี skin ฟรีอีก สอง skin อยู่ในนี้ด้วยนะทุกคน เท่ากับว่าได้สาม skin ไปดูกัน นี่ของลุงมีส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง ลองดูกันนะทุกคนใครชอบน่าจะหมดไม่เยอะนะ คิดน่าจะพันกว่าหรือเปล่าหรือสองพันไม่น่าจะเกินสองพัน อะไรนี่พิซซ่าอะไรหกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็เติมคูปอง รับฟรีลูกแก้วทองไว้สุ่มนะคนนะ โอเคเลย แล้วก็มา skin ใหม่ด้วย ใครอยากได้ก็จัดไปไปรับกัน แล้วก็มาที่ skin ใหม่ skin ฟรีของซิซิเทียทุกคนเข้าไป login กันด้วยแล้วก็ ทำภารกิจ เล่นเกมหนึ่งครั้งแล้วก็ช่วยเหลือศัตรู ห้าสิบตัว ก็จะได้ skin ใหม่ไป login ให้ครบ ในทุกๆวันนะทุกคน อืม นี่คืออะไร skin ใหม่ของอะไร แล้วก็มี อะไรอีกไหมอ๋อ skin ลอเรียวหก ร้อยเก้าสิบเก้าตัวนี้ ถ้าใครเป็น main ลอเรียวนี่แนะนำเลยนะทุกคน
All your wishes.
งดงามอลังการ อือหือ แล้วก็มี skin อังเลนรถ ทาเฟนี่ ฟินิก นะเขาท่าเขาท่าทุกคน ลองไปจัดกันดูนะนี่นะ ถ้าเติมปุ๊บลูกแก้วทองจะมาอยู่นี่ โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีสุ่ม skin ultimate ประมาณนี้ทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลงด้วยนะ ไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย